สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะมา ขออนุญาต ย้ำและเตือนนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่มีประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ว่าอย่าลืมลงทะเบียนเรารักกันนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ เป็นวันสุดท้าย ลงทะเบียนตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะครับ รายละเอียดขั้นตอนอะไรก็ คลิปของทางช่องของเราก่อนหน้านี้ก็ได้ลงไว้หมดแล้ว ตอนนี้เราก็จะมา ย้ำเกริ่นสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการลงทะเบียนแบบสั้นๆนะครับ ก็คือ กดปุ่มนะครับ ลงทะเบียนใหม่นะจะเป็นปุ่มสีแดงนะครับ ระบบจะแสดง หลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอม สำหรับผู้ที่ประกันตนนะครับ ให้เข้าร่วมมาตรา สามสิบสาม เรารักกันนะครับ ให้กดยืนยันเพื่อรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ จากนั้น ระบบจะนำพาเข้าสู่การลงทะเบียนด้วยการกรอกข้อมูลนะครับ ได้แก่ชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์รวมถึงอีเมล นะครับ ถ้ามี เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีรหัส โอ พี ที ก็ให้กรอกรหัสนะครับ ระบบก็จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขต่อไปนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะระบุว่า ลงทะเบียนสำเร็จนะครับ โดยตรวจสอบผลการสมัครวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ นะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับ ส่วนไทม์ไลน์สั้นๆนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ถึง เจ็ด มีนา หกสี่ ก็ลงทะเบียนก็คือวันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับ ธนาคารตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เราละกันนะครับ วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ กดใช้งาน และกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนานะครับ และวันที่ ห้า วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้าผู้ประกอบการ ภายใต้ร้านธงฟ้านะครับ หรือผู้ที่ใช้แอปถุงเงินนะครับ เอ่อ ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ จะเป็นวันสิ้นสุดการใช้จ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับ เราจะพยายามนำข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ มาฝากทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.